หลวงปู่บอกว่าอย่างไร หลวงปู่บอกเออไถนาไป จำนะไถนาไปนะเองก็สัมมาอะระหังไปด้วย เองสัมมาอะระหังไปละนาเองเนี่ย ถึงเวลา ที่เองดำนา ปูมันก็ไม่มากัดข้าวกล้าของเอง ถึงเวลา ข้าวของเองก่อโตออกรวง หนอนเกิงหนอนกอเพลี้ยมันก็ไม่มากวน ถึงเวลาจะเก็บเกี่ยว ถึงเวลาจะเก็บเกี่ยวหนึ่งหนูก็ไม่มากวน ตกลงตลอดเวลานะข้าวของเองนะโตวันโตคืน เรานึกไม่ออก นะข้าวโตวันโตคืนไม่มีสัตว์ไม่มีแมลงมากวน เม็ดก็โตน้ำหนักก็ดี ดีเพราะสัมมาอะระหังเหรอ จะพูดอย่างนั้นก็ถูก แท้ที่จริงดีด้วยอะไร ดีด้วยหนึ่งขณะที่สัมมาอะระหังไปจริงๆเขานึกองค์พระไหม นึกเมื่อนึกตอนแล้วตอนนั้นน่ะใจอยู่ในตัวไหม ใจอยู่ในตัว กลายเป็นว่าขณะที่ไถนาอยู่นั้นนะ ใจอยู่ในตัวแต่ขยายคลุมนาทั้งหมด องค์พระในตัวคลุมทั้งท้องไร่ท้องนาหมดลูกเอ้ยนาทั้งนา ถูกกลั่นด้วยองค์พระถูกกลั่นด้วยบุญไปเรียบร้อยแล้วมินาละปูก็ไม่มากวนข้าวกล้า หนอนกอแมลงเอ่ยก็ไม่มากวนอีตอนที่จะเริ่มออกรวง หนูก็ไม่มากวนอีตอนใกล้จะเกี่ยว มาอย่างนี้ลูกเพราะฉะนั้นพูดได้เต็มปากอธิบายได้ถูกแล้วนะ ไปบอกไปชักชวน ใครเขาทำนาก็ชวนเขาบอกคุณทำนาก็สัมมาอะระหังไป ทำไร่ก็ทำไป จะปลูกกล้วยปลูกอ้อยจะปลูกมะพร้าวจะปลูกขนุนทำไป สัมมาอะระหังไปทุเรงทุเรียนลูกโตโตทั้งนั้นแหละ ทำไป ทำกับข้าวก็สัมมาอะระหังไป ข้าวของคนมีบุญนี่นี่อยู่ที่นี่ คนอื่นน่ะเติมเติมอะไร บางคนเขาต้องเหยาะเหล้าใส่เข้าไปในอาหารในกับข้าว หาเรื่องลงนรก บางคนก็ต้องไปขวนขวายไปเอาไอ้โน่นไอ้นี่เติมเราก็เอาละเครื่องปรุงตามธรรมชาติพอสมควร เติมบุญเข้าไปเมื่อไหร่ก็อร่อยนะลูกเอ้ยชัดบอ